โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army R501 นะครับผม ตัวนี้เปิดราคาที่ 2,200 บาท พร้อมเล่น 2,500 บาท ฟรีค่าจัดส่ง นะครับ เราถูกแล้วนึกว่าบอกราคาผิดนะครับ มาเปิดกล่องกันนะครับตัวนี้มาพร้อมสภาพกล่องเดิมเลยนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือตัวปืนแมกกาซีนเนี่ยซองกันชื้นอย่างที่ผมบอก ใครที่เก็บปืนนอนกล่องนะครับ แนะนำหาใส่ไว้สักนิดนึงนะครับ เพราะบีบีกันบางรุ่น สีมันไม่ได้ทนขนาดนั้นนะครับ เก็บใส่ไว้นิดนึง จุก อันนี้ก็สำหรับติดปากกระบอกนั่นแหละนะครับ มาดูตัวปืนกันนะครับ แม็กออกก่อนโอเค แอบกล่อง นี่เลย นะครับ สภาพตัวปืน ยิงลายร่องลึกนะครับ 2011 นะครับ ตัวเลขปืนแล้วก็ STI นะครับ 501 เนี่ยเป็นตัว STI นะครับ แต่งมาจากโรงงานนะครับผมนี่เลย เป็นยิง อันนี้ไม่ได้ยิงลายร่องลึกนะครับ เป็นเลเซอร์นะครับ เป็นเลเซอร์ผิว ศูนย์หน้าเป็น fiber optic ศูนย์หลังเป็นศูนย์ธรรมดา นะครับ ก็สภาพถือว่าโอเค ตัวนี้เป็นด้ามเขียวนึงก็มี สีลอกนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ มันก็ลอกตามเขาเรียกลอกตาม เหงื่อนะครับ เพราะเหงื่อเรามันมีกรดอะไรบางอย่างที่มันทำให้สีอาจจะลอกหรือร่อนได้ นะครับ โอเคมาดูข้างในกัน นะครับ เหมือน191ครับ ดึงมาตรงติ่งตรงนี้เดินดันออก แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ถอยสไลด์ ข้างในถือว่าใช้งานมาพอสมควรแต่ก็ไม่ได้หนักมาก นะครับ มาพ่นแล้วก็ฉีด ล้างก่อนลืมแปรงนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย ตัวก่อนๆผมจะแค่ฉีดซิลิโคนอย่างเดียว เอ้ย ขัดออกไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ฉีดซิลิโคน นะก็จะเห็นแค่รอยสีที่มันใหม่นะครับ คือเห็นไม่ได้เห็นสี เห็นตามผิวที่มันใหม่นะครับ ถอดชุดหน้าออกนะครับ วิธีการถอดชุดหน้าเนี่ย ตัวนี้ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน เพราะเป็นบางตัวที่มันมีเขาเรียกว่าสะพาน นะครับ สะพานเขาเรียกว่าสะพานได้ตัว เขาเรียกว่าอะไรสะพานที่มันเป็นแบบ guide rod สองชั้นนะครับ มันต้องแกะเรียกว่าอะไรมันต้องถอดก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่น่ามี นะ เดี๋ยวใช้นี้ ทดทีนะครับ ดัน ถอดแค่นี้เองนะครับ เป็น guide rod ชั้นเดียวนะครับ guide rod ชั้นเดียว ดึง ถอดออกได้เลย นะครับ ปลดแบบนี้เลยไง <laughs> เอาแบบนี้แหละแยกชิ้นนะครับ แล้วก็ดูข้างในนะครับ แล้วก็ขัด เอาซิลิโคนฉีดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ดำอยู่นะผมเล่นไป โอ้ดำนะครับดำนี่เลย แสดงว่ายิงมาพอสมควรนะครับ มันเลยเป็นคราบดำๆอันนี้ไม่ได้ดำที่นิ้วแล้วดำที่ปืนนะครับ ไม่ได้ดำที่ผมแล้วนะครับ นี่เลยเห็นไหม มันเป็นคราบเขาเรียกว่า เวลาปืนบีบีกันเนี่ยมันเสียดสีกันเนี่ยมันจะทิ้งคราบสี หรือว่าคราบโลหะที่มันถูกันออกมาถ้าท่านไม่ล้างเลยเนี่ยปืนท่านจะติดขัดได้นะครับ เนี่ยล้างหยดลงมาเนี่ย เสียดายลืมมาผ้ารองนะครับถ้าผ้ารองจะเห็นชัดมาก นี่กระดาษเช็ดชู่เก่านะครับที่ผมใช้ เช็ด นี่เลย เหตุผลที่ท่านทำไมต้องล้างนะจ๊ะเป็นอะไรไหม ขาวๆเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากวัสดุของบีบีกันเนี่ยมันเป็นโลหะ แล้วมันเกิดการเสียดสีกันนะครับมันก็จะมีการพวกเศษเหล็กเศษโลหะที่มันบี้เขาเรียกมันเสียดสีกันออกมาเนี่ยมันก็จะหลุดล่อนออกมาแล้วก็จะเป็นสีที่เขาทำออกมาแล้วมันเสียดสีแล้วมันก็หลุดออกมานะครับท่านก็ต้องเนี่ยล้างเลยนะครับ ล้างให้เกลี้ยงเลยนะเนี่ย ล้างให้เกลี้ยงนะครับ เนี่ยทีนี้ท่านก็จะเห็น ผิวจริงๆของเจ้าตัวปืนนี้ละ เนี่ยที่ผมบอกถ้าท่านยิงบ่อยๆ อัดให้มันไหลออกมาเลยนะครับ แต่กระป๋องนึงอ่ะมันใช้ได้นานอยู่แล้วแหละท่านไม่ได้คงไม่ได้ยิงคือของผมเป็นช่างเนาะมันก็ใช้เยอะหน่อยนะครับกระป๋องนึงผมก็อยู่ได้ไม่เกิน 3 วันหรอกไม่เกินอาทิตย์นะครับไม่เกินอาทิตย์ เคยลองละซ่อมปืนด้วยล้างปืนด้วยก็ไม่เกินอาทิตย์ครับของผมหมดแล้ว ของผมมันใช้เกือบทุกวันนะครับ ล้างปืนที4 ตัว 5 ตัวปืนลูกค้าด้วยโอ้บานตะไทยครับ <laughs> โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็เห็นเนื้อจริงๆแล้ว เห็นไหม ก็ถือว่าใหม่นะไม่ได้เก่ามากนะครับ ไม่ได้ยิงเยอะดีกว่าใช้คำว่าเก่าเพราะว่าอายุการใช้งานของบีบีกันผมไม่สามารถบอกได้เลยว่า มันยิงมาเท่าไหร่แล้วมันใช้งานมาหนักไหมแต่ผมบอกได้ว่าตัวไหนยิงได้บ่อยหรือไม่บ่อยแค่นั้นนะครับเพราะว่าบีบีกันแต่ละรุ่น วันเดือนปีที่ผลิตมันก็ไม่เหมือนกันแหละบางร้านบางตัวก็อยู่ในร้านนานมากกว่าจะได้ออกมาขายนะครับมันก็แล้วแต่ตัวเนาะผมก็บอกไม่ได้ว่ายิงมากี่นัดนะครับ นะ แต่ให้ดูจากสภาพเอาว่าเนี่ยใหม่แสดงว่ายิงมาแหละสภาพนี้คือยิงมานะครับแต่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เขาเรียกไม่ใช่ คือก็ยิงมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้น้อยมากนะ อ่ะอันนี้ข้างบนเสร็จแล้วให้ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับต่อไปข้างบนนะครับ เอาลืมผ้าเช็ดนะครับ อย่างที่บอกหาผ้าแบบที่ผมใช้เนี่ยเช็ดนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดรอยขนแมว ว่ายิ่งสีดำก็เป็นได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะครับผมบอกก่อนนะ อ่ะ นี่เลย แล้วก็ลงจระบีขาวไปได้เลยนะครับ เนี่ยลงไปได้เลยนะครับ ตรงที่ร่องลงหนาที่สุดก็คือตรงนี้ นี่เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นตัวกดนกนะครับ หรือตัวดันนก มันต้องมีเขาเรียกว่าการหล่อลื่นที่มากกว่าจุดอื่นนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เช็ด เจ้าตัวท่อนอกนะครับ วิธีล้างท่อในเนี่ยผมไม่เคยบอกเลยเนาะ หรือเคยไปไม่รู้แต่ไม่ได้บอกทุกคลิปอะ เพราะว่ากลัวพวกท่านเอาไปทำเองแล้วมัน ผิดพลาดขึ้นมาแล้วมันจะสายเหียนะครับ เอ้ยเสียหายนะ โอเค มาผมมาสอนเลยนะครับ นี่แส้ทำความสะอาด ถ้าท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับ มันสำคัญนะ ท่อในเราควรล้างนะครับเดี๋ยวผมใช้ ไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดปืนหรือใดๆก็ตามนะครับ ใช้แค่กระดาษเช็ดชู่ธรรมดาก็พอ นะครับ นี่เลย อันเมื่อกี้แหละ ผมไม่ได้เอาไปเช็ดอะไรมานะ มันเป็นกระดาษเช็ดชู่ที่ผมได้มาจากกล่องลูกค้านะครับ ผมไว้ก็เลยเก็บไว้ นะครับ เอาไว้เช็ด เอาไว้เขาเรียกว่าอะไร ใช้เป็นที่เช็ดพวกนี่แหละท่อในนะครับ และใช้ ลอนสัน ห้ามใช้ซิลิโคนเด็ดขาด เช็ดท่อในปืนนี่ซิลิโคนไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก มันทำให้ลูกเราลื่นนะครับ แล้วเวลาเช็ดในท่านก็ทะลวงเข้าไปได้เลยแบบนี้ แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ อย่าให้โดนยางฮอปนะครับ เดี๋ยวผมขอเล็งก่อน เอาเข้าแค่นี้ แค่นี้พอนะครับ นี่เลย โอ้โห เห็นไหม เห็นไหม นะครับ เนี่ย มันจะไอ้เศษดำๆเนี่ย มันคือฝุ่นหรือ คราบที่เรายิงนะครับ ออกจากลูกบีบีกัน มันจะทำให้ปืนเราติดขัดและเสียหาย ไม่เสียหายครับ แต่ทำให้ปืนเรายิงไม่แม่นนะครับ ไม่ต้องดันจนทะลุนะครับ ดันแค่ เอาแค่เขาเรียกว่าเอาแค่ไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรนะ เอาแค่ให้ตัวคอมันติด นะครับ กระดาษมันทิชชู่มันติดนิดเดียวเนี่ย อันนี้ผมไปเช็ดอีก2ตัวที่เหลือนะครับ กลับฝั่ง กระดาษเช็ดชู่1แผ่นสามารถเช็ดได้ทั้ง2ฝั่งนะครับ พอเช็ดเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเลย ผมมาเช็ดไอ้ตัวไฮคาปากับเจ้าตัว Sig Sauer ขนาดเช็ด2ตัวเมื่อกี้ยังแต่ชู่ยังใหม่เลยแสดงว่ายิงน้อยมากนะครับ เนี่ยพอเช็ดเสร็จแล้วก็จะเงาเลยนะครับ เห็นไหม เงาวิ่งเลยครับ มันต้องเงาแบบนี้ครับ ปืนเราถึงจะยิงแม่น นะครับ เราก็ใส่ลงไปปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วใส่ตัวท่อ แต่ตอนออกยากตอนใส่ง่ายเหลือเกินนะครับ <laughs> แล้วก็ดันตัวนี้เข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วใส่ลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่สไลด์ สไลด์ถอยหลัง กดแขวนสไลด์ลงปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ผ้าเก็บนิดนึงนะครับ เอาผ้าเก็บเลยนะครับ ผ้าเช็ดรอยคราบน้ำมันคราบอะไรต่างๆนะเหมือนเดิมนะครับท่านใดที่คิดจะเก็บนอนกล่องแนะนำว่า ให้เอาถุงไอตัวซองกันชื้นใส่ไปด้วย นะครับรางล่างเป็น20 มิลนะลืมบอกนะครับอ๋อมียิงลายด้วยด้านล่าง TX ย่อมาจาก Texas นะครับ USA STI <laughs> International นะครับโอ้โหยิงลายเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบความแม่นยำกันครับกับเจ้าตัว R501 นะครับ อัดแก๊สนะครับก่อนอัดแก๊สตัวนี้มันต้องเลื่อนออกก่อนดันออกไป ไอ้ดันออกได้เลยนะดันออกปุ๊บมันจะติดนะครับแต่ถ้าดันแรงๆก็หลุดเลยนะครับมันก็ปุ๊ดออกไปเลยนะครับ กดค้าง60 วินาทีค่อยๆปล่อยนะครับ ปล่อยเสร็จแล้วแล้วก็มาใส่บุตรกันวิธีการใส่บุตรก็คือดึงตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ใส่ลูกนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องดึงสุดก็ได้ดึงแค่นี้ก็ได้เพราะช่องใส่ลูกมันมีแค่นี้นะครับ เลยใส่อีกหน่อยนะครับ อุ้ยจะหล่นลูกหล่นลูกหล่นไม่เป็นไร นะครับ ต่อไปก็ มาวัดความ แรงกันนะครับ รีเซ็ตเครื่อง วันนี้ถ่ายทีเดียวหมดเลยนะครับเพราะ พรุ่งนี้จะได้ไม่ว่างนะครับ353 347 335โอ้นัดแรกก็350แล้วเกินมา3นะครับแต่ถามว่าแรงไหมก็แรงกว่าทั่วไปแล้วกันนะครับ โอเคมาดูความแม่นยำกัน โอเคครับเป้า10เซนระยะ10เมตรนะครับกับเป้าใหญ่ข้างหลัง20เซนระยะประมาณ10กว่าเมตร นะครับ ถือว่าพอไซส์ไล่นะครับพอจับเป้าง่ายนะครับถือว่าโอเคอยู่นะ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับก็ไม่ได้แม่นเวอร์แต่ก็แม่นในระดับหนึ่ง นะครับผมโอเคเนาะ อย่างหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเราแม็กออกก่อน แล้วขึ้นสไลด์ถอยหลังแบบนี้ ถ้าดึงสไลด์ถอยหลังแล้วมันไม่ลงนี่ลงนะครับพอย้ำๆหลายๆทีมันลง เนี่ย ดึงปุ๊บมันไม่ลงเห็นไหมพอด่าทีที่2มันลงนะครับถ้ามันไม่ลงถ้าเพียงแค่ดึงสไลด์กดปล่อยปุ๊บแมกกาซีนเหมือนเดิมคาแก๊สไว้นะครับแต่อย่าคาจนเต็มนะแล้วก็ไว้แค่นี้แหละนะครับแล้วก็ลั่นไกทิ้งนะครับทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับเหตุผลที่ผมให้ดึงสไลด์แทนการปลดสไลด์นะครับเพราะว่าตัวแขวนสไลด์บางทีมันไปขูดกับตัวสไลด์แล้วทำให้สไลด์มันสึกอาจจะหัก แตกร้าวไอ้ถ้าไอเนี่ยสึกไม่แพงครับตัวละไม่กี่ร้อยบาทนะครับประมาณ 200-300 บาทนะครับถ้าสไลด์เนี่ยเกือบพันนะครับเนาะก็ไม่อยากให้ท่านเสียตังค์กันนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดสนใจสั่งซื้อเพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ BK Airsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ